เป็นสิบล้านไปกินเบียร์แน่นอนไปน้องเออพี่น้องแล้วแต่งตัวรอได้เศร้านะเดี๋ยวโอ้โหตัวพี่น้องเลย
เป็นพางบ่
เออ
เป็นพอห่างแหละสิแต่งตัวแล้ว
ฮะ เป็นเป็นพอห้างก็ย่านะเงินหลายเด้นี่
โอ้บ่ลายดอก
โอ้ซัมนี่บ่หลายจะได้สิบล้าน
เพลงว่าบ่ อันนั้นก็พ้นเลยนี่สิบล้านนี่
โอ้นำกระปุ่น
ยัง
เอาเมียใหม่บ่ไอ้
ยัง
บ่ยัง
เออ
มันดอกมัน
เอาขอบใจเด้อพ่อบ้านเด้อแนะนำเด้อ
เลยเลยเลย
ใจละ
เออเอาในใดก็ฮักแท่งกันคือเก่าเด้อ
มันชอด ใจลายเด้อ
เลยเลย
เออเออมีแต่ว่าดินตัวนี้สิมอบให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเอกสารให้ได้แล้วบ่เอกสารเอาเอาให้เจ้าแล้วบ่
ใจลายเจ้าของเด้อ พุ่นเอิ้นไหน
เออเออเออ เอาน้องใดมีแต่ว่าอ่าอ้ายได้จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ว่าดินตัวนี้เป็นของเจ้าแล้ว
เพื่อนมัน
โดย
แล้วก็พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเอกสารเดี๋ยวเพิ่นมาส่งให้เจ้าเด้อ
โดย
เอออ้ายก็เห็นผู้ใหญ่โทรไปหาอ้ายเจ้าโทรหาเพิ่นบ่
บ่เราให้โทรแล้วเราก็โทร
ครับสบายดีนะบ่าวนาสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้สิมาซื้อดินของอ่าน้องใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ได้ตกลงกับเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนหน้านั้นน่ะได้ตกลงกันว่าเพิ่นสิขายดินภาคเบื้องนี้ทั้งหมดอ่าในราคาสิบล้านพี่น้องเอ้ยสิบล้านแล้วบัดนี้แหละพอดีมา Billy ก็ตกลงแล้วแต่บัดนี้มามื้อมื้อวานนี้เพิ่นมาเปลี่ยนอีกเพิ่นว่าว่า อ่าสิบล้านสิยับเขาอีกเพิ่นว่าสิขอยับเขาอีกและทาง Billy ก็ว่าโอ้มันก็บ่ได้แล้วเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นคลิปเห็นหยังแล้วเพิ่นก็จนฝากเงินฝากคำมาแล้วแต่สิไปฝากเงินฝากคำให้เพิ่นคืนมันก็เสียค่าฝากค่าหยังอีกนะพี่น้องเอ้ยเนาะค่าธรรมเนียมมันก็เบิดไปหลายเติบแล้วพอดีทางอ้ายเพิ่นว่าหาทางออกช่วยกันพอดีบัดนี้ก็เลยว่าแก้ไขว่าเฮ็ดประตูอ่าปิดเปิดให้เขาเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าคันแม่นว่าทางอ้ายเพิ่นนั้นเพิ่นอยากเข้าก็ให้เปิดออกหั้นนะ คันว่าอยากอยากอันนั้นแล้วก็ปิดเข้าปิดเปิดออกปิดเข้าอันนั้นแบบเอาที่ว่ามันอยู่นำกันได้สบายนะพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้เพิ่นก็ตกลงว่าโอเคพี่น้องเนาะโอเคแล้วก็พอดีมื้อนี้ Billy ก็เอาเอกสารสิมาเฮ็ดให้พ่อบ้านเฮ็ดใบซื้อขายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดใบซื้อขายที่ดินเออจักเพิ่นอยู่เรือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยน้องใดปะเดี๋ยวไปหาน้องใดกันปะใบยืนยันการซื้อขายดินพอดีทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายคนนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นถามมาว่าอ่าว่าดินน่ะไปซื้อแล้วคืออันน่ะเฮ็ดอิหยังแบบเฮ็ดแล้วให้มันเว้ากันให้รายละเอียดให้มันตกลงโอเคอะนะพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ซั้นมันสิมีปัญหากันน่ะนะ ใส่โน่ <coughs> ใส่พ่อบ้านนัดไว้แล้วบ่น้องใดเจ้านัดพ่อบ้านไว้แล้ว
โอ้นานอนแน่
ฮะพ่อบ้านบ่นะ
บ่ พูดใคร
เออ
เจ้าของที่เล่นเลย
ดิน
ผู้อยากขายดินนะบ่
เด้อ
ก็มาปลาตั้ง
ไปเอิ้นพ่อบ้านมาไปเอาใส่ไม้ก่อนเจ้ามันเป็นอะไรคือว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนพวกเจ้าไปเว้าเย้ยกันบ่
บ่ลูก <laughs> เฮาก็บ่ฮู้อ่ะยก
บ่ได้ไปเว้าเย้ย
บ่แม่นแบบเราเห็นแม่เห็นบ่าวบุญถ่ายกับน้าบ่าวนะบ่าวบุญ
หนึ่งอะ
เออ
ไปบอกน้าบ่าวว่าให้เฮ็ดนี่นี่แล้วน้าบ่าวเว้าใส่เฮา
โอ้
เฮาก็บ่ฮู้แม่โทรมาพุ่นอีก
โอ้มันแบบว่าความหมายว่ามันมันหลายคนหลายทายหลายคนหลายเว้าแล้วบัดนี้แหละเพิ่นมันเพิ่นความเห็นมันบ่ตรงกัน
โดย
โดย
อ๋อเออๆๆเอาบ่เป็นหยังดอกเออเพราะว่าเราได้ตกลงกับเพิ่นแล้วเด้ว่าสิซื้อเด้
โดย
เอาเจ้าไปนำอันน่ะเพิ่น
ใช่อันแหละ
ละมัวกระเป๋า
ไปนำอันน่ะมานำพ่อบ้านมา
จะเลิกง่ายสองมามา
ที่ให้เพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายมาเลย
อาปัดอาปัดเอาน้ำเพชรมา
พ่อบ้านเพิ่นแทกเพิ่นหยังเรียบร้อยแต่มีแต่ว่าใบซื้อขายเอามาให้น้องใดนำหลังนอนบ่บ้านนอนคือหล่อแท้ฮะ
โดยโดยโดย
อืม
<coughs>
ตื่นเลย
เออเอ่อเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ Billy ได้เว้าแล้วก็ยืนยันกับอ้ายเราเลยเด้จนจับมือเลยเด้จับมือยืนยันคักแน่นะว่าโอเคบ่ตกลงจับมือ
มามาดะดะ กันเกายง
เออพอดีพอดี
จะตายเนาะ
โดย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 
แต่งตัวหล่อเลยเพราะมันจะเตรียมตัวจะไปกินเบียร์แล้วบ่อ้าย
เอ้ยบ่จะเป็นผู้ห่าง
ฮะ เอ้าอย่ามามามาพี่ว่าแต่งตัวหล่อเว้ยเบิ่งได้พี่น้องได้หนึ่งขายดินจะน้อยนี่ได้เมียสองสามคนหมู่จังนี่เออพี่น้องมีแต่ว่าเอาคือเขาเว้ามาแหละเฮ็ดประตูปิดเปิดให้
โดยโดย
แต่เฉพาะที่เจ้าเที่ยวซื่อ
โดย
มีแต่ว่าเฮือนพวกเจ้าเฮือนพี่น้องจังซี่
โดย
เออบ่ยากดอกเฮาก็ปิดเปิดเปิดเข้าเปิดออกเพราะว่าเฮาได้เว้าไปแล้วมันสิปีนไปเรื่อยๆมันก็บ่ได้เด้บัดนี้
โดยโดยโดย
เพิ่นผู้เบิ่งนั่นแหละเพิ่นบ่สบายใจแหละ
โดย
เฮาตกลงกันแล้วนะ
โดย
ในราคา สิบ ล้านเนาะแล้วเฮ็ด
โดย
เฮ็ดปิดเปิดให้เจ้าเที่ยวได้
ดะจีปะจา
โดย
เออเที่ยวเข้าออกได้แล้วก็ทางน้องใดก็บ่ให้เว้าได้ว่าโอ้ยเจ้าเที่ยวปิดประตูบ่คันสมมุติว่าประตูนี่คันสมมุติว่าเราเปิดมานี่เราบ่ได้ปิดเจ้าเห็นเจ้าก็ปิดแทน
โดย โดย
เออคันสมมุติเจ้าเปิดเปิดเจ้าเปิดไว้ปึ๊บอ่าเราปิดแทนก็ได้จังซี่นะคันสมมุติเจ้าลืมอะนะ
โดย โดย
คันไผลืมแล้วก็ผู้ใดผู้หนึ่งปิดแทนแล้วก็ได้
โดย
เฮาบ่ไปเว้าใส่กันมันจังบ่ผิดกันเด้อ
โดย โดย
เออ นี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่เพิ่นคุยกับน้องใดเองนะเพิ่นเพิ่นสื่อสารกับน้องใดโดยตรงพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็พอดีเพิ่นคุยกันว่าอยากซื้อดินซื้อหยังนั่นแหละพอดี Billy ก็เลยเป็นสะพานบุญมาซื้อให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ทางพ่อบ้านมาและพ่อบ้านมาเพราะว่าพ่อบ้านอยู่นี่อาจจะง่ายแหน่หน่อยนึงมีแต่ว่าเพิ่นพาเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดใบซื้อขายเพิ่นเฮ็ดนำหลังให้
โดยโดย
เออแต่ว่า <coughs> เงินน่ะมีแต่บ่เป็นหยังดอกเฮาจ่ายเลยก็ได้เพราะว่าทางน้องใดเพิ่นไปขุดห้องน้องน้ำก็สิได้ขุดได้ขุดแล้วบ่ห้องน้ำ
นี่เขาขุดอยู่นี่เราให้ขุดอยู่นี่
เอาดินไผตัวนี้
ดินเล่า
นี่ ลาวเลย
แต่ละให้เฮ็ดห้องน้ำอยู่นี่
เอา ให้
ลายนี่
ให้เฮ็ดอยู่นี่
บ่มี มีบ่มี
โดยอยู่นั่นเอื้อยแซ่บ่ให้เฮ็ดอยู่นั่นยันน้ำไหลอยู่เฮือนเรา
นี่ว่า
โอ้สบายดีพ่อบ้าน
อืม
นี่ มาแล้วสิได้ซื้อขี้ดินอีกแล้วได้บัดนี้ได้
อ่าเช่นนี้เนาะ
มีแต่ว่าเอามอบให้เจ้าแบบเก่าให้เจ้าเฮ็ดเด้อพาเฮาไปเบิ่งขี้ดิน
เออ แม่ยันยันบ่มีตัวนี้เฮ็ดมีเยอะอย่างดีได้เฮ็ดมีกะแห้งคัก
เออเอาให้เจ้าเลยตัวนี้เดียว
อืม
บัดแล้วเจ้าเฮ็ดแล้วจังเอามามอบให้ทางอ่าน้องใดนี่ใส่ชื่อผู้นี้เด้อ
อืม อืม
ใส่ชื่อผู้นี้น้องใดพาไปเบิ่งดินปะพาไปไปเบิ่งดินนำกัน
แกะแกะตะเทนี่เลย
เพราะว่าเพราะว่าเฮ็ดอยู่หั่นมันไกลเฮ็ดเอาแท้เอาแท้บ่ให้เฮ็ด น้ำ
มันนะ
เออในตะปายลูกชื่อไหนสตองแต่แกไล่แล้วจุกี้
ลำลกมันคือแคลว
เตาเตา
ติลก
นี่เต่ามังลาย เป๊ะ
ราคามันดี เขาเรียกประตู มาบุญนี่เข้าแล้วพ่อ แล้ว เข้าใจตัวรอแท้ เอ้ยรอคู่มือเนาะ
ว่าอันนี้ก็มาเนาะ
รอคู่มือมาบุญ
ว่าอันนี้ก็มา
สบายดีพี่น้อง
รอคู่มือมาบุญเนาะ สิดินบ่แม่นพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็โทรให้ขอใจเจ้านี่ ไปว่าสิบ่ได้ขึ้นมาแล้วมื้อนี้แต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้มาซื้อให้เลย
ยานยังลานโอ้ยมาแน่
ข่อยก็เลยขึ้นมาเลย
เนาะยานยังบาดตัวเองยังยานอยู่ <laughs> บ่เป็นยังเป็นยัง
ขึ้นมานี่พี่น้องดินเพี้ยนพี่นะแห่กับดินเออแช่เลยเพราะว่าเออแช่เจ้าเฮ็ดหัวบ่บ่บุญแม่นบ่
แม่นเจ็ดหัว
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดหัว นี่แหละแห่พี่จน จน ฮอดพี่ จนคุ้ม
มันได้บ่ตะดาว เออ
นี่แหละ รัก
ลักปญากีในจอซัง
นะ
เออจอซัง
เนี่ยดังมันละล่ะ
เอาเจ้าสั่งไป
อีหยังน้องใด
มันละในเจ้าสาวเนี่ยกระดัง
คละตาเป็นจอปลายหน้า
ดารา
เงินดาหน้าสิ
บ่แม่นตัวน่ะบ่แม่นตัวน่ะบ่แม่นตัวน่ะ
จาน
บ่แม่นฮอดพี่
อืม
ฮอดพุ่นน้องใดน่ะก็บ่ฮู้ก็อยากเว้าตลอดเลยน้องใดนี่โอ้ยเจ้าเนาะ
เออเนาะเขาก็บ่ฮู้กัน
เออ
ยังคือไฟดิ้นเนาะฉัน
อืม
ทะนุเท่านั้นดิน
พี่ฮอดพี่แม่นบ่
โดย
ฮอดพี่แล้วก็ขึ้นไปใส่ตัวนี้
โดยโดย
แล้วก็ไปจำแจหัวเบิ่งนั่นเพราะว่า
โดยโดยโดย
ไปจำแจหัวเบิ่งนี่เด้
เออ
อืม
เด้ๆๆแม่นๆๆ
กกไม้ตอนนั้นแกหัวนั่นเนาะ
ไปฮอดไปฮอดจำกับหัวตัวนั้นเลย
โดยโดย
ถือว่ารักตัวนี้บ่แม่นรักตัวนี้เฮาปักไว้ซื่อ อืม
ว่า
มีแต่ว่า อ่าราคานี่อ้ายเพิ่นเว้ากันกับทาง Billy น่ะสิบล้านพี่น้องเนาะ
ควรไปเลย
สิบล้านแล้วก็ Billy ก็ อ่ามีแต่ว่าคันอันนั้นก็สิถอกเงินเลยเพราะว่าอาศัยทางคลิปแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเป็นหลักฐานเนาะว่าเราได้จ่ายเงินเจ้าจำนวนสิบล้านแล้วก็มาพ่อบ้านเพิ่นอยู่นำเด้สบายดอกพ่อบ้านเพิ่นก็อยู่นำอยู่
โดย
เนาะ <laughs> มีพ่อบ้านเจ้าอยู่นำพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังนะ
อืม มีแต่ว่าเอกสารนั่นทางทางเจ้าสิเฮ็ดให้เลยเนาะ
เสร็จเลยแล้วตอนแรกจะทับตา
อืมตอนแรก ทับตาแล้วแล้วมีแต่มา มามอบให้เลย
มอบให้ผู้นี้เลย
โดยโดยโดย
สองใบเบิ่งหนึ่งให้ล้านบ่บ่เมาเลย
บ่เบิ่งหนึ่งอันน่ะเอาเอามาให้เพิ่นเลยก็ได้ อัน
ลายเซ็นนั้นล้านบ่ได้เซ็นก็ยาบ่
บ่บ่เซ็นก็อย่ามีแต่ให้ทางเขานี่แหละเขาแปะโป้มอบเอาก็ได้
เออ ขยันครับคือปุยเซ็น
แล้วก็
มีมีมีแต่เพื่อนพันนี่ครับ
เจ้ากับผัวมาขุดลักอยู่นี่เด้อ
โดย
ขุดลักอยู่บ่อนนี้ขุดแต่ข้างเบิ่งนี่
โดย
แล้วก็กับข้างเบิ่งนั่นข้างเบิ่งนั่นก็หาแนวมาตอกมาตีใส่ดีๆเพราะว่าหัวทางนี้มันมีเด้
โดย
มีแล้วนี่
อืม
เฮ็ดบ่เฮ็ดก็ได้
แม่นๆมีแต่ว่าเอามายืนพี่ก็ได้แจ้งพี่บ่มาอ้ายมายืนพี่มาเข้าบ้าน อ่าข่อยกับพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรไปข่อยก็อยู่เรือนน่ะนอนว่าสิบ่มาเลยมื้อนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นก็โทรไปว่าให้ขึ้นมาซื้อดินได้ <laughs> เลยบ่ได้ขึ้นมาซ้ำ เออเอาสิมอบเงินแล้วพี่น้องเนาะสินับเงินมอบให้เพิ่นทั้ง อ่าสิจ่ายค่าดินเลยก็คือเอาง่ายซะดินตัวนี้หาเป็นของน้องใดแล้วซื้อแล้วเนาะ
โดยโดย โดย
ในจำนวนราคาสิบล้านเนาะพ่อบ้านเนาะแล้วก็ค่าภาษีหยังวะค่าธรรมเนียมบ้านนี่เท่าไหร่ก็พ่อบ้าน
คือจะออมคือก้อนนั้นผู้ใดผู้นี้คือกัน
เท่าไหร่วะล้านหนึ่งบ่
ลัดเอ็ดเด้อ
ล้านเอ็ดบ่
เออ
โดยโดยโอเคล้านเอ็ดเนาะ
คือเก่านั่นแหล้ว
เออ
แบบไหนก็
เดี๋ยวนี่แหละเอาไปกินเบียร์เนาะ ไปกินเบียร์นำกันเนาะ
เดินเงินเบี้ยไปเดินเงิน
ฮะ ไปบ่
เงิน
เอ้ยบ่มีเงินนะบ่หยอกบ่หยอก
เออ
เออพี่น้องเอ้ย มึงเด้อเดี๋ยวขอนับเงินกันเงินก็หลายหลายครับบ่แม่นเงินข่อยดอกเงินเพิ่น
นะนะ สั่งเอานำกันเนาะ
มีบิลเงิน เดี๋ยวนับก่อนพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบล้าน ก็คือจังซี่พ่อบ้านเพราะว่า
สิบล้านเลยโอ้แม่นล้าน
เออบ่แม่น
ว่า
หนึ่ง
มันรักมันรัก
ล้านหนึ่งนี่พ่อบ้านตอน อันเบื้องนี้หันข่อยตกลงกับเพิ่นว่าสิเฮ็ดประตูปิดเปิดให้เขาเจ้าเที่ยวได้ความหมายว่าบ้านเพิ่นเด้
แต่นา แกงที่นาดง
เออ
ตามใจตามใจ
พอดีแจ้งเจ้าเออ
ที่อันนั้นดาวไม่เท่ไม่ได้เจอกันเลย
ขอบใจหลายขอบใจหลาย
เอออยากให้เพิ่นเพิ่นเที่ยวเที่ยวเข้าเที่ยวออกได้นะ แล้วก็แต่ว่าประตูนี่ผู้ใดเข้าผู้ใดออกก็ให้ปิดให้เปิดไว้นะ ก็ไผไผออกไผเข้าก็ตามนะให้ให้ซอยกันปิดเอออันนี้ขอบทางพ่อบ้านไว้นำพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วบ่สิบล้านยังเนาะยังเนาะก็ได้ล้านหนึ่ง
เลยเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าอันนี้สองล้าน
เออ
อ๋อลูกมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เตะ เสียพระ อันเดออันปล่อยน้องลงก่อน
สามล้าน
เลออังกาเปละเท
อุ้ยก็
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ตามันออนปะตลอด
เออสี่ล้านเนาะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ ห้าล้านตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกล้าน ล้านถือไว้ด้วยตรงใดถือซอยดู เงินบาทก็ลงได้พี่น้องเลยตอนนี้ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสี่
เด้อตลงเรื่องไปจระแร่
เจ็ด เจ็ด
สี่
เจ๊เจ๊
เจ็ดล้านเนาะ
จอยนู้
เออ
โยตับจาเนี่ยขนาดจบ
มันมันละก็เรา
ตายสกรรมล่ะอ้ำ
เราเป็นการตรงมาก็ใช่นะตามอันเดียวใช่นะก็ใช่นะกันนะ
เออ ไอ้กี้อ่ะก็จะยืน
หนึ่งสองสาม
มันการจะประกาศตรงมา
สี่ หกเจ็ดแปดเก้า
โดยที่
สิบอ่ะเป็นแปดล้านว่ะ
แปดเป็น
ได้ถือไว้ดู
เรื่องนี้ก็
ถือไว้ดูแป๊บนึง
นี่ครับ
หนึ่งสอง
สาม
โอ้สามตัว
สี่แปดหนึ่ง
ปูตัว
แปดเออ
เออ
สิบเก้าล้านตัวนี้
เก้า
ดูดู มึงกันนะ
เก้า
โอ้
เก้ากี่
แปดแปด
กี่แปดเก้านั่น
เนี่ยแปดเก้าตัวนี้เนาะ
อ้าว
อืมถูกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวนี้
อืมเออ
อ่ะลอง
โอ้ โอ้
โอ้บ่นับเลยบ่นับ <laughs> ครบแล้วบ่
อืม
นับไว้
ครบบ่เอายางเอาอ๋อจนใส่ยางมัดไว้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าโอเค
สอง
ถือว่านอกพ่อบ้านนอกถือว่าดินตัวนี้หันมีแต่ว่าเอกสารพ่อบ้านเฮ็ดแล้วแล้วมีแต่ว่ามามอบให้ทางน้องใดเลยเพราะว่าอยู่พี่น่ะ
หกสิบเก้า
ก็ใช่เลย
เรื่องเฮ็ดเอกสารบ่ยากดอกพี่น้องเพราะว่า Billy เคยซื้อขายกับเพิ่นแล้วและมีแต่ว่าพบ
ก็ใช่มัน
สองสองเทือแล้ว
เดี๋ยวสิถ่ายรูปไว้เป็นอ่าแป๊บนึงเด้อ
บอก
หนึ่งสองสาม
ชามไหมเนาะชามเลยชามนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ชาม
หนึ่งสองสามสี่
โตมีตัวปะ
หกเจ็ดแปดเก้า เอ้าคือมีแต่เก่าใบเอามาแสนหนึ่งเหมือนกันนี่เบิ่งแป๊บนึงเออ หนึ่งสองสาม
ไปเจอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลง
ตัวนี้ล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนาะพ่อบ้านเนาะ
ลงคือละ
อ่ะน้องใด
ป้าลงมา
ตัวนี้ล้านหนึ่งแสน
เออเป็นปัญหา
เอาจะถือไว้ก่อน
ใจแล้วละ
เว้ยนั่นน่ะตาจะรู้ยัง
โลกคนก็เอาไหม
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เด้อแป๊บนึงเด้อพ่อบ้านเด้อ อ่า อันนี้หันมันเด้อเพราะว่าเป็น
เออ เออ
เป็นเงินที่ว่าเฮาจ่ายค่าดินเด้อสิบล้าน
จะจะ ค่าธรรมเนียม
เออต้นค่าธรรมเนียม
อืม
คือว่าแล้วแหละอะเด้อแนมกล้องเด้อถ่ายรูปไว้
เอาตะกองถ่าย
อืมมีแต่ว่าให้พ่อบ้านเฮ็ดเอกสารให้แล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็มีแต่มามอบให้ทางน้องใดเลยก็ได้
อืม
แล้วก็ถือว่าดินตัวนี้อ่ามีแต่เอาตามที่เราตกลงกันไว้อะเนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบอนเปิดออกเปิดเข้าให้ได้ให้เฮาพอได้เที่ยวไปเที่ยวมาได้เนาะ
โดย โดย
เออเออถือว่าดินตัวนี้เป็นของน้องใดและพี่น้อง Billy ได้จ่ายเงินเรียบร้อยเป็นสิบล้าน ไปกินเบียร์แน่นอนไปเนาะเออพี่น้องแล้วแต่งตัวรอได้เศร้านะนี่โอ้โหตัวพี่น้องเลย
เป็นพางบ่
เออ
เป็นพอห่างแหละจะแต่งตัวแล้ว
ฮะ เป็นเป็นพอห้างก็ย่านะเงินหลายเด้นี่
โอ้บ่ลายดอก
โอ้ซัมนี่บ่หลายจะได้สิบล้าน
เพลงว่าบ่ อันนั้นก็พ้นเลยนี่สิบล้านนี่
โอ้นำกระปุ่น
ยัง
เอาเมียใหม่บ่อ้าย
ยัง
บ่ยัง
เออ
ดอกบัว
เอาขอบใจเด้อพ่อบ้านเด้อไอ้นั่นเด้อ
เลยเลย
ใจจ้ะ
เออเอาได้ใดก็ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ
มันชอด ใจลายเด้อ
เลยเลย
เออเออมีแต่ว่าดินตัวนี้สิมอบให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเอกสารให้ได้แล้วบ่เอกสารเอาเอาให้เจ้าแล้วบ่
ใจลายตะกองเด้อ พุ่นเอ็นไหน
เออเออเออ เอาน้องใดมีแต่ว่า
เพื่อน
อ่าอ้ายได้จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ว่าดินตัวนี้เป็นของเจ้าแล้ว
โดย
แล้วก็พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดเอกสารเดี๋ยวเพิ่นมาส่งให้เจ้าเด้อ
โดย
เอออ้ายก็เห็นผู้ใหญ่โทรไปหาอ้ายเจ้าโทรหาเพิ่นบ่
บ่เราให้โทรแล้วเราก็โทร
เออพอดีอ้ายนอนอยู่เฮือนเห็นเพิ่นโทรมากะลิ้งกะลิ้งอยู่เอ้าน้องใดไปเบิ่งน้องใดแน่น้องใดสิซื้อดินเพิ่นว่าเอ้า อ้ายทมิตว่าสิบ่ได้ขึ้นมามื้อนี้
โดย
เออเดี๋ยวอ้ายสิโทรถามเพิ่นก่อนว่าเงินเพิ่นเหลือนี่เอาให้น้องใดเลยบ่หั้นนะเออเดี๋ยวเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้า อ่าเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้านี่ ผู้หนึ่งอ่ะเพิ่นฝากมาพันหนึ่ง สอง สาม เท่าไหร่วะสองสามสี่ ห้า หกอ่าตัวนี้เป็นเงินที่ว่าเพิ่นพี่สาวเพิ่นฝากให้เจ้าพันหนึ่ง
โดย
เออแล้วก็เงินตัวนี้หาตัว เพิ่นจ่ายค่าแก๊สเครื่องหั่นแก๊สเครื่องแหละเพิ่นโอนมา สองพัน กว่าบาทแหละจ่ายค่าเครื่องฝากอ่ะมันเหลืออยู่ สามแสนยี่สิบ
โดย
สามแสนยี่สิบเอาเอาให้เจ้าเบิดเลย เพิ่นบอกว่าเอาให้เจ้าแล้วก็เงินตัวนี้เงินเพิ่นฝากมาหั่นตัวมันซื้อดินมันเหลือเด้ออ้ายสิถามเพิ่นเด้อ
โดย โดย
คันเพิ่นเอาให้เจ้าแล้วอ้ายสิเอาให้เจ้าเลยเด้อ
โดย
ไปไปเฮือนเจ้าไป แต่แล้วบัดนี้เจ็บคอเลยอ้ายเป็นบ่สบายนะนี่ <laughs> แต่พ่อบุญ บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ยังอยู่ไปไปไหน
เออ
จ่ายเงินชาคนก่อน
จ่ายเงินสร้างบ่แต่แซ่ เฮ็ดหยังกินเด้ ว่าสิบ่มาได้เป็นไข้มื้อนี้ผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาจะเป็นนะมาอีกเฮาอ่ะ เออ เด้อเด้อบ่บุญนะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเบิ่งเบิ่งโทรถามเพิ่นก่อน อันแม่ครับ ซื้อดินแล้วเงินมันเหลือประมาณล้านกว่าครับเงินแม่กับเงินพี่สาวอะครับให้มอบให้น้องใดเลยไหมครับเมื่อกี้ Billy เอาเงินให้น้องใดแล้วเงินอ่าที่เหลือค่าจ่ายค่าของแล้วก็เงินที่พี่เขาฝากมาพันหนึ่งอะครับ เดี๋ยวส่งลงกลุ่มก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเดี๋ยวจังว่ากันนำหลังพี่น้องเอ้ยเนาะคันเพิ่นว่าเอาให้ก็เดี๋ยวเอาให้นำหลังอยู่นำเฮาก่อน อ่ามีแต่ว่าดินตัวนี้หา อ่าเฮ็ดแบบไอ้เว้าเด้อปิด
โดย
อ่าให้เจ้าขุดลักหัวซึ่งก่อน
โดย
พุ่นดินเจ้ามันฮอดละฮอดแจหัวเบิ่งนั่นเด้อเด้มันมีลักหัวอยู่เห็นบ่
โดย โดยโดย
ลักหัวเขามีแล้วเรียบร้อยอยู่พุ่นนะ มีแต่เจ้าหาแนวไปตอกใส่เด้อ
โดย
มาทางกับผัวเอาง่ายซะ
โดย
ใส่แหละอ้ายเล่าต้นกล้วยอ้ายอ้ายอ้ายไปใส่แล้ววะ
ต้นกล้วยแล้วเราตัดหมด
เออต้นกล้วยเราหมอบไปเฮาเด้เราเว้ามื้อนั้นใส่แล้วไปใส่แล้วไปแล้วบ่ ไปแล้วไปกินเบียร์แล้ว
<laughs>
บ่เห็นแล้วว่าเย็นนี่ เอ้ามีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ Billy ก็สิได้ขอจบเพียงส่ำนี้ติดตามถ้าเบิ่งอ่าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเป็นจั่งใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันดินตอนนี้เป็นของน้องใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ซอยกันเบิ่งกันแยงกันแหละอยู่ใกล้กับอาแซ่ก็ตัวใดที่ว่าอันน่ะกันก็เบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อันน่ะไผว่าออกลูกวะแม่น้องเอิงบ่
โดย
แม่นบ่เลาออกลูกบ่
เนาะ เราก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้กันเนาะ
โดย
อืมเจ้ากับผัวมาเฮ็ดเวียกเด้อ
โดย
มาเก็บมากวาดอันนี้เด้อ
โดย
เออๆๆๆแต่ก็ทางให้มันแปลนน้องใด
โดย
เออๆๆโอเคพี่น้องเอ้ยเอ้าสบายดีน้องใดสบายด
สวัสดี ขอบีใจเด้อที่อ้ายบาลีเป็น
อ้อลืม
เป็น
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้แหน่สองคนนั่น
โดยขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองที่ฮักแพงลูกขออยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้คนไข้อย่ามีขออยู่ตลอดปลอดภัยคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนสาธุทางผู้ใหญ่ทั้งสองเด้อ
สอง ก็ ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าซื้อดินให้ทางน้องใดเนาะพี่น้องเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้น้องใดรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะเว้าเป็นหลายเด้อเดี๋ยวนี้เก่งแน่เนาะ
และขอบใจอายแน่เด้อ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน้องใด อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ดินเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มีแต่ว่ายังยังแต่ของน้องวันนายังบ่ทันได้ซื้อเพราะว่าไปมื้อก่อนนี่ก็ยังบ่ทันได้รู้เด้ว่าดินฮอดไสจะไปซื้อของน้องวันนาแล้วก็เรื่องไม้ของแม่น้องเอิงนี่ก็จะซื้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า Billy ก็ขออนุญาตผู้ใหญ่เพิ่นมีแต่สิซื้อเลยนั่นแหละ อ่าซื้อเลยแล้วก็สิไปปะว่าหั้นแต่ว่า ย้านแบบว่าเฮ็ดเรือนแล้วเฮ็ดหยังแล้วย้านเพิ่นผิดกันแบบเรือนเสาป่าอีกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าธรรมธรรมเนียมประเพณีเขาเจ้าเนี่ย มันเอาเอิ้นว่าผิดกันเมือเรือนหลังแหละมันต้องได้ปะเบิดเลยเด้พี่น้องเครื่องของอิหยังก็ โอเคพี่น้องสำบายด
สบายดี ี